สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีเช้าวันอังคารที่หกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้อง ครับวันนี้ก็ สิพาพี่น้องไปอัปเดตบ้านลูกชายคือเก่าพี่น้อง หลังจากที่ อ่า สร้างมาเกือบ สองเดือนแล้วพี่น้อง อีกประมาณสักสิบสองมื้อก็ครบสองเดือน เอาพี่น้องครับ เดี๋ยวไปอัปเดตนำกันพี่น้องว่าฮอดไสแล้ว ขออนุญาตกลับกล่องเด้อพี่น้องเด้อ ตามไปเลยครับ โอ้ลงมือเองเลยเหรอ
เดี๋ยวละเดี๋ยว เชื่อมไปนะก่อน เดี๋ยวทีหลังค่อยมาเก็บตัวนี้แดดมันส่องตา ไม่
<laughs>
เห็น
เออเอาเอาทำมันในร่มก่อน
ไอ้ไม่ใช่หรอก เดี๋ยวมันจะเลิกไงแผ่นน่ะ เลยไหนไหนได้ทาก็เลยทาไว้ก่อนเดี๋ยวทีหลังเก็บเที่ยวไง
เออ
ทีหลังต้องมานั่งเก็บอีก แล้วไอ้ว่าช่องบันไดตรงนั้นเราจะเอาหน้าต่างมันเป็นกระจกตายนะครับผม
อ่ากระจกเฮ้ยกระจกเปิดได้ไหม
ไม่เปิดไม่ได้
ทำไม
ตอนนี้เข้าขึ้นมาดู ผมก็ลืมดูว่าเออที่นี่มันก่อสูงไม่หน่อยละ ตามแบบเขามันมันมีบานเปิดอันนี้มันมันเป็นกระจกตายกระจกเปิดไม่ได้
เอาแล้วทำเปิดได้ไม่ได้เหรอพี่ทำเป็น
มันก็ทำเปิดได้แหละ
เพราะว่าผมต้องการรับ
ทีนี้ทำเปิดปุ๊บมันก็กระจกตายกระจกมันก็เคยมีค่าอุปกรณ์มันจะคิดเราเท่าไหร่นั่นน่ะ มาเปิดอ่ะนี่มันเป็นกระจก
ไหน อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่คิดเพิ่มขึ้นมาพี่
ก็นี่ไงมีเรื่องนึง
พี่เออพี่ตาย
เออ
พี่คิดเพิ่มขึ้นมาถ้ามัน
นั่นแหละเรื่องนึงก็ไอ้
เนี่ย
ไอ้ไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นกระจกบานใหญ่เลยแต่มันมีตะกอบ
อ๋อเรา
แต่แต่นี้มันมันสามารถเปิดไม่ได้
ไม่เราไม่เอาบานใหญ่เดี๋ยวเอาเล็กๆเออเอาหกสิบหกสิบพอ
จะเอาเล็กเหรอ ไม่ได้นั่นน่ะบานบานหกสิบตอนนี้มันมันถึงพื้นนะ
อันนั้นอันนั้นเออนั่นนั่นก็ตามนั่นแหละ
แล้วก็มันมันมีบานในห้องน้ำนี่ถึงถึงพื้นแต่ผมผมลืมดูสังเกตดูเดี๋ยวตรงนี้จะเจาะให้ถึงพื้น และตรงเนี้ย บานห้องนอนหลานเนี่ยจะเอาถึงพื้นหรือเปล่าหรือจะเอาครึ่งท่อน
เอาครึ่งก็พอ
นู่นถ้าถ้าครึ่งท่อนจะเป็นแบบบานหกสิบเหมือนกัน
นั่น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 เอาเหมือนบ้านผมอ่ะ
อ่าไม่ไรนั่นบานครึ่งท่อน
อ่านั่นน่ะเอาครึ่งท่อนอย่างนั้นแหละ
แต่ตรงนี้มันมันมีกระจกตายข้างล่าง ตามแบบเขา
ครับ
ไอ้ไอ้นี่ครึ่งนึงกระจกเปิดครึ่งนึงกระจกไอ้กระจกไอ้แสงแสงครึ่งนึง
แล้วก็จะเปิดครึ่งหนึ่ง
เปิดครึ่งนึง
ครับครับครับ
อ่าไอ้ไอ้นั่นละครึ่งเดียวใช่ไหม
ครับครึ่งเดียวพอ
ได้ไอ้ตรงเนี้ย
ไอ้ตรงนี้ก็ครึ่งเดียวพอพ่อพี่พี่แต่ว่าเราเปิดได้
แต่ทีนี้ว่าเขามีกระจกบานใหญ่ถึงนี่ผมลืมดู
อ๋อไม่
ถึงนี่ถึงนี่
อ๋อไอ้ไอ้นี่ปิดไปเลย
ฮะ
ปิดไปเลยทำช่องเดียว ทำช่องเนี้ยช่องเดียว
อ๋อจะเอาช่องเดียวกระจกเอาครึ่งครึ่งช่องช่องเดียว
ช่องเดียวพอ อ่าช่องเดียวช่องเดียว
เอาเอางั้นก็ได้
ช่องเดียวหกเมตรหกหกเซนหกสิบอย่างนั้นอ่ะ
หกสิบ
แต่สูงหน่อยสูงสูง
ก็ก็ก็สูงก็เท่ากันหมดอะหลังอะ
อ่าครับครับครับ
หลังหลังหน้าต่างเท่ากันหมดแหละ
อ่าครับครับครับ
แล้วก็เรื่องนึงได้ไอ้ตรงนี้ก็มันเขาก็เป็นบาน
ไอเนี้ยไอตัวนี้
บานกระจกปิด
ไอตัวไอนี้เป็นบานกระจกบาน
กระจกตายเลย
กระจกตายทีนี้ผมผมจะมาทำเป็นผมจะมาทำแยกไว้ตรงนี้
อ๋อ
อันหนึ่ง
เปิด
แล้วก็ไอ้ด้านล่างนี่ก็กระจกตายด้านหลังก็จะด้านบนก็จะเปิดอย่างนี้
แล้วแล้วแล้วที่เหลือน่ะ
ที่เหลือก็ตายไปเลย
ตายไปเลย
ใช่
เดี๋ยว ซอยซอยเอ็น อ๋อเดี๋ยวเอาเอา
เพราะว่าเวลาเรา เปิดอยู่บนอยู่ข้างบนเนี่ยเราจะได้เปิดรับลมได้ใช่ไหมถ้ามันตายหมดลมมันจะไม่ผ่านใช่ไหมพี่
ใช่ อ่า
เราเปิดตรงนู้นแล้วมาเปิดตรงนี้ลมมันก็จะโฟใช่ปะ
อ่า
มันก็จะทำให้บ้านมันเย็นหนัก
ใช่
เนี่ย
แล้ว ไอไอไอตรงนี้ก็ตายไอตรงนี้กระจกช่องแสงเฉยๆแล้วไอไอไอตรงเนี้ยปิดไอตรงเนี้ยก่อทึบหมด
ใช่ใช่ใช่ ใช่ทึบหมดเลย
แล้วบอกลูกชายก็ด้วยนะห้องเขาไม่มีบานหน้าต่างเปิดเลยสักบานเดียวนะ
มันต้องเปิดนะ
มันไม่มีเปิดนะในแบบมันไม่มีเปิดนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยว
แผงนี้ก็ก่อปิดไปแล้วไอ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 ตรงนี้มันก็เป็นกระจก
ฝั่งนี้มันต้องปิดอยู่แล้วล่ะมันจะเปิดฝั่งเนี้ยที่นี่เป็นกระจกเนี่ยเราเปิดได้เราเราทำเป็นช่องเนาะ
อ่า
เราทำเป็นช่องเหมือนอย่างตัวตัวเมื่อกี้เนี่ยว่า
แต่แต่แต่ตอนนี้มันมันเขาเขาเขาช่องหน้าต่างมาแล้วขนาดนี้ ประมาณนี้ แล้วที่นี่มันจะเป็นเตียงตรงนี้จะทึบ
เออตรงนี้ทึบไปถึงนู่นเลยเหรอ
ทึบทึบนู่นเลยทึบหมดเลย
ไม่ไม่มีหน้าต่างเลยเหรอ
ไม่มีหน้าต่างสักบานเลยห้องนี้ไม่มีหน้าต่างสักบานเลย
แล้วตรงนี้เป็นกระจกโล่งๆอ๋อมันต้องเปิดมันต้องเปิด
กระจก กระจกปิดทึบ กระจกตายไอ้นู่นก็กระจกตาย
มันต้องเปิด
กระ กระจกเข้ามุมนั่นก็คือกระจกตาย
เออตรงนั้นตายไม่เป็นไรแต่ว่าช่วงนี้ต้องเปิด
ตาย ไอ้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 ตรงเนี้ยไม่มีเปิด
มันต้องมีเปิดสองช่องนะพี่แล้วแล้วตรงนี้พี่ตรงเนี้ย
ก็เนี่ย ตรงนั้นก็ตาย
มันต้องเปิดสองช่องคือเปิดช่องนี้
อ่าไม่รู้เนี่ยก็
ก็เปิดช่องนี้เพื่อให้ลมมันโฟอ่ะ
ในแบบเขาเขาเขียนมามันมันตายไงทีนี้กระจกมันไม่มีไง
อ่า
เออ แล้วทางทางไอ้หัวหัวเตียงนอนนั้นเขาก็ไม่ได้เปิดช่องสักบานนึงก็ก็ไม่มีบานเปิด ที่จริงมันสองข้างมันสามารถเปิดได้ทีนี้เขาก็ไม่เปิด
ที่จริงมันต้องทั้งทั้งนู้นต้องเปิดนิดหนึ่งนะเพื่อเวลาเราต้องการแสงต้องการอะไรเนาะ
ไม่รู้ดิไม่รู้ก็ลูกชายเขาก็เห็นแบบมาอย่างนี้เลยไอ้บานนุ่นทึบหัวเตียงเขาหันไปนู่น แล้วก็ไอ้ไอ้ตรงนี้มันก็เป็นบานกระจกบานเลื่อนปิด ปิดแยกห้อง
ครับครับ
เนี่ย
ไอไอตรงนั้นก็เลื่อนนะพี่ ห้องน้ำอ่ะ
ก็ทีนี้มัน มันเป็นหน้าต่างไม้อยู่ในแบบมันเป็นหน้าต่างไม้อยู่ทีนี้เขาก็ว่าจะมันจะเลื่อนยังไงก็เลยก่ออิฐไปแล้วอ่ะก่ออิฐไปก่อน
ถ้าเลื่อนเก็บ
แล้วจะเลื่อนเลื่อนนอก แล้วเลื่อนเก็บปุ๊บแล้วมันรื้อไม่ได้นะ มันเลื่อนได้แต่ไอ้ข้างนู้นน่ะ มันต้องเป็น วงกบหน้าห้าถึงหน้าหกอ่ะถึงจะเลื่อนได้อ่ะถ้าเป็นเป็นวงกบไม้นะ
ไม่ไม่เราเราเอามีเนียมเลยดิเอามีเนียมเลย
เอาไปเนียมก็ไปเนียมมาแปะข้างไง
อ่านั่นแหละ
ก็แปะก็คือก็ทำกรอบไปเหมือนเดิมนะก็ทำกรอบก็เอาปีเนียมแปะก็แปะไป
ครับครับครับ
ถ้าถ้าเป็นบานไม้อ่ะไอ้ถ้าที่จริงมันเป็นบานไม้ไงห้องน้ำอ่ะ
เอ่อ
บานไม้ถ้าจะถ้าจะทำก็ทำได้ทีนี้ก็ต้องไปทำบานไม้มาแขวนแล้วเอาเอาเอารางใส่ข้างบนเลื่อนเลื่อนได้
ไม่ไม่เขาจะเอากระจก
เอากระจกมันก็ก็ทำกรอบมันก็ทำได้แล้วกระจกมาแปะเอา
ครับครับครับนั่นแหละทำเป็นขอบไปเวลานั้นเขาเอามีเนียมมา
เออ ไม่รู้นะแล้วก็เห็น มันเป็นบานเปิดไง ถ้าทีนี้ ถ้าอยากเป็นบานเลื่อนไม้ก็เราก็ทำเอาเอาลูกล้อแขวนบนกระจก
เอาเอาเป็นกระจกเอาเป็นกระจกไม่ใช่ไม้
เอากระจกกระจกเอากระจกแขวน
มันจะได้เข้ามันจะได้เข้ากันทีนี้มันจะเลื่อนได้ไหมพี่เลื่อนเก็บฝั่งใดฝั่งหนึ่งได้ไหม
เอา เลื่อนได้เลื่อนฝั่งนี้ไงผมผมเว้นช่องมาแล้วไง
อ๋อก็พอดีอะเนาะเพราะประตู
แต่ไอ ไอไอฝั่งนี้มันเป็นอ่างไง
ครับครับ นี่แหละ
ไอไอฝั่งนี้อ่างล้างหน้าไอฝั่งนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเจาะช่องหน้าต่างห้องน้ำอยู่อีกช่องหน้าต่างห้องน้ำลืมเว้นไว้
ทีนี้ก็มันก็มันจะพอพอเลื่อนปุ๊บมันมันมันสุด
พอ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 ไม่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 ชนผนังไม่ชนผนัง
ไม่ แล้วก็เปิดเปิดประตูเต็มที่เลยนะเปิด
เปิดเปิดเปิดเลื่อนเลื่อนได้เต็มเลยเลื่อนได้เต็มเลยจะเอาบานไม้หรือบานโลก็เลื่อนได้เต็มเลย
อืม เอาเอาบานโลบานโลเอาบานโล
อ่าไอ้นั่นมันมันสามารถเลื่อนได้เต็มเลย
ครับแล้วที่นี่บานโลมันบอกว่าถ้าเลื่อนเก็บเข้าไปในซอกเลยได้ไหมอะไรประมาณนี้มันก็ต้องทำเป็นซอกดีเนาะ
ทำเป็นซอกแล้วแล้วเวลารื้อ
อืม
รื้อแล้วผมไม่รับรื้อให้นะ
อืม
แล้วเลื่อนเก็บในซอกอ่ะ
มันจะมีปัญหาเรื่อง
แล้วอ่ามันมีปัญหาเรื่องการรื้อ
เรื่อง
เรื่องบานตายจะตั้งยังไง
เออ
อ่า
มันไม่ต้องไม่ต้องนะพี่
ถ้ากูเฟอร์นิเจอร์ผมผมผมทำไม่ได้กูเฟอร์นิเจอร์อ่ะ
ไม่ไม่ต้อง
เป็น built-in งานบิวผมจะเลื่อนเก็บยังก็ได้เลื่อนไม่ให้เห็นบานก็ได้
อืม
อ่าถ้างาน built-in เข้ามาเนี่ยจะเลื่อนเก็บไม่ให้เห็นว่าเป็นบานประตูก็ได้
แต่ถ้าเราจะไปก่อแผงเนี่ยมันจะยุ่งยากเลยอย่างนึงเวลาเราจะรื้อเลย
ก่อแผงก่อได้เวลามันรื้อรื้อไม่ได้
และอย่างมันจะไปกินพื้นที่
อ่าไอ้ไอ้ตรงเนี้ยก็แล้วแต่ว่าจะเอาบานไม้ผมเลยทำไปก่อไปได้เลยถ้าจะเอาบานเลื่อนไม้บานเลื่อนรูก็ทำได้เท่านั้นน่ะตอนเนี้ยผมผมเป็นช่องไว้แล้ว
พื้นที่ด้วย อ่า อ่าอ่าอ่า ครับครับเอาบ้านเอาเอาเอากระจกเอาเอาโลเอาโล
อ่า
มันจะได้ง่ายหน่อยพี่ไม่ต้องไปสั่งไม้หรอกเพราะว่ามันจะได้ง่ายแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
เอาโล อ่า
มันจะเข้ากับ คือห้องไปถ้าไปไอ้ตรงนี้เป็นไม้ไอ้ตรงนี้เป็นกระจกเข้าไปมัน
เออก็ ก็นั่นนะ
เออเอาเป็นกระจกให้มันดูให้เป็น modern ไปเลย
แล้วแต่ แล้วแต่ถ้าถ้าไม่ชอบกระจกใสก็จะเล่นกระจกพ่นทรายพ่นแบบไหนได้ทั้งนั้น
อ่าหรือจะกระจกเขียวกระจกอะไรก็ได้เนาะมัน
เล่นลายพ่นเล่นลายเล่นลายสีจะแบบหลายลายมังกุงลายมังกรหรือจะเอาลายอะไรสามารถพ่นให้ได้แล้วถ้าถ้าชอบถ้าชอบเป็นกระจกพ่นทรายอ่ะ
อืม ครับ
มีที่ทำหมดอยู่
ได้
เลยสอนอาชิตี้ไปหน่อยนั่นน่ะเขาพ่นทรายอ่ะ
เอาแล้วอย่างนี้ อย่างนี้เดี๋ยวถ้าเกิดที่จริงมันน่าจะเจาะสักช่องนะ
มันไม่มีมันไม่ทึบไปเลยเห็นนอกก็ต้องก่อก็นั่นแหละว่า
เพราะว่าถ้าช่องถ้าช่องเอาเกิดว่าเราจะเปิดอากาศใช่ไหม
ก็นั่นแหละ
เราเปิดตรงโน้นไมโฟตรงโน้นใช่ไหมใช่ไหมพี่
ไม่รู้เลยเขามันไม่มี
เราเราเปิดตรงนี้
เพราะว่าผมก็บอกเขาแล้วว่า
แล้วตรงนี้ถ้าเกิดว่าถ้าจะเปิดมันรื้อได้ไหมพี่
ก็เจาะได้อยู่ก็ตัดได้อยู่แต่ทีนี้ว่าไอ้เรื่องการทับหลังตอนนั้นมันจะมีปัญหานิดนึง
อืมอืม อืม
มันมันต้องได้บล็อกเอาแล้ว
อืม
มันต้องได้บล็อกลงทับหลังเอ็น
มันมันมันจะมาปิดคลิปอย่างนี้ไม่ได้หรอกตัวเองเวลาเวลาอยู่ในห้องปุ๊บไม่มีลมผ่านมันจะอยู่ได้ไงอ่ะ
มีมันมันเปิดประตูนั้นเปิดประตูเดียว
ก็เปิดประตูเดียวมันไม่โฟไงพี่
เปิดประตูเดียวไงเออนั่นแหละ
มันต้องเปิดออกเปิดมันต้องปีรับมันต้องเปิดช่องให้มันวิ่งได้ถ้าเปิดประตูเดียวปุ๊บมันเข้ามาตันมันลมมันก็ไม่เข้าอยู่แล้วใช่ไหม
ไม่รู้เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรตรงนี้เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมอย่าเพิ่งก่อขึ้นไปสุดนะพี่นะ
ไม่ผมก็บอกอยู่แล้ว
เดี๋ยวผมจะดูดูดู ดูกับมันก่อนเพราะแบบมันคือบางทีเด็กมันสั่งว่าต้องการแบบนี้ต้องการแบบนี้ไอ้คนเขียนแบบมันก็ไม่ได้แนะนำ มันก็เขียนตามคำตามคำสั่งเลยอะไรเงี้ยสุดท้ายพอเรามาอยู่จริงๆแล้วมันไม่ใช่อ่ะมันจะมาอยู่ในบ้าน
แล้วก็ไอ้ไอ้ไอ้ตรงนี้เขาก็จะไว้ทำอะไรเรื่องเขาเลยแต่ตรงในซอกเนี่ยจะมีซอกนี่อยู่หน่อยนึงอ่ะ
ไหนครับไหน อ๋อ ก็ก็ไม่เป็นไรไอ้ตรงนี้ก็คือปิดธรรมดานี่แหละส่วนสีเขาจะมาทำอะไรเดี๋ยวให้เขาบิวเอง
ตรงเนี้ย
เพราะว่าตรงนี้มันมีซอกปุ๊บเวลาจะคือเขาเขาความความหมายเขาคือเขาไม่ต้องการให้ อ่าเวลาเราขึ้นบ้านมาปุ๊บเนี่ยเห็นเป็นประตูเลยเขาต้องการให้หลบแล้วแล้วมีเหมือนเหมือนไม่เห็นประตูอ่ะเพราะประตูอยู่ด้านข้างอย่างนี้พี่พอมองมาทางนี้ปุ๊บมันจะมีตู้โชว์ตู้อะไรตู้ของเล่นลูกเขาก็แล้วแต่ ไอ้ตรงเนี้ยไม่เป็นไรตรงนี้ให้เขาบิวเอาแต่เราก็ก่อติดทึบไปเลยตรงเนี้ยไม่
ตรงนี้ทึบอยู่แล้วตรงนี้ก็ทึบตรงนี้ตรงนี้ทึบมันมีเปิด
ใช่ใช่ ครับ
แต่มีมีช่องเนี้ยที่ที่ผมผมเกิดก่อเกินไปที่จริงมันต้องมันต้องได้ก่อสองก้อนครึ่ง ทำทำทับหลังแล้ว เททับหลังเท่านี้ ตรงนี้มันมันก่อสูงก้อนเลยแล้วมันจะเป็นกระจกตายอยู่ ตามหลักตามหลักตามในแบบอ่ะเขาเขาขึ้นมาจากนู่นหกสิบถึงจะเป็นโลลูมิเนียม แต่ทีนี้เดี๋ยวไม่เป็นไรหรอก
ก็เอาแค่นี้ก็ได้พี่ไม่ต้องรื้อหรอก
ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะสามารถจะเจาะออกได้อยู่ ดูอยู่ว่าจะตัดออกได้ตัด
อืม
เรื่อยเรื่อยเรื่อยแล้ว
อืม
ถอดออกได้อยู่
เอาช่องเดียวก็พอตรงเนี้ย
แล้วไอ้ไอ้ช่องแสงไม่เอาอ่ะ ไอ้ไอ้ไอ้ช่องแสงใหญ่ไม่เอาใช่ไหมจะเอาเอาเอาบานเดียวบานเล็กบานเดียว
มันจะโล่งไปไหมทางนู้นก็
แต่นั่นดิมันก็จะโล่งไปดิ
ทางนู้นก็โป่ง <laughs> ทางนี้ก็โป่ง
ตอนนั้นก็โปร่งแล้วก็โปร่งอ่ะแต่ไอ้ไอ้ตรงเนี้ย
ทึบไปเลยพี่ทึบไปเลย
เปิดมากไม่ได้ละแดดแดดมันส่อง
ใช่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 ทึบไปเลย
เนี่ยแดดใช่ไหมแดด
อ่าทึบไปเลย
แล้วแต่ว่าจะหน้าหน้าต่างจะเอาทิศทางไหนจะเอาไว้ทิศนู่นหรือทิศนี่นั่นเอง
อันไหนมันสวยพี่ว่าตามที่พี่ทำมาปรึกษาตรงนี้ไม่มีปัญหาหรอกพี่ออกแบบได้เลย
ถ้าถ้าจะเอาไว้กลางมันมันจะติดอะไรหรือเปล่านั่นเอง หน้าต่างอ่ะ ถ้าจะเอาไว้กลางห้องมันจะติดอะไรเปล่าเพราะไอ้ไอ้แล้วไอ้ไอ้ไอ้ตรงนั้นเนี่ยจะเอาไว้กลางนี่ไอ้ช่องเล็กเนี่ยจะเอาไว้ที่ไหนเนี่ย
เอาไว้กลางก็ได้พี่ เผื่อว่าเวลาหลานมันทำงาน มันจะได้เปิดหน้าต่าง แต่ตรงนี้ก็ นี่แหละ
นี่แหละเดี๋ยวแบ่งไว้จุดกลางให้เผื่อไอ้นี่ไว้จะไปตั้งโต๊ะอะไรได้
ครับครับใช่ใช่ใช่
ตรงนี้บริเวณนี้
ใช่ใช่ใช่
โต๊ะทำโต๊ะอะไรได้
ครับครับ
แล้วห้องน้ำ สุขภัณฑ์เดี๋ยวผมผมนึกออกเดี๋ยวจะเจาะนู่นชักโครกห่าง เดี๋ยวเขาเขาบอกว่าเขาอยากแคตตาล็อกไอ้ตัวนี้มาให้ผมดูว่ายังไม่ได้มายังครับ
ก็ยังมาถึงขั้น
เดี๋ยวจะต้อง ยังยังยังไม่ได้เจาะไอ้พวกสุขภัณฑ์ไง
ครับ
ก็เอาแคตตาล็อกไอ้ที่ ไอ้ที่อาบน้ำมันหลุมหลุมอาบน้ำคนนี้
อืมครับ
กระจกเขากว้างเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่
ไอ้ข้างบนมันจะมีกระจกไหมพี่
ไหน
ห้องน้ำ
ไอ้นี่ผมผมลืมเจาะช่องนึง
อืมมันต้องมี
มันมีมันมันมีช่องเปิดอยู่
อืม
มันเขากระจกยาวเลยกระจกยาวเหมือนเหมือนบานนู้นเลยในแบบเขาอะ
อื ม
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเลื่อยออกเอาไว้ก่อนเดี๋ยวเลื่อยเดี๋ยวเดี๋ยวจะเลื่อย
แต่ว่าตรงนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวผมถามมันก่อนว่ามันจะเจาะตรงไหนยังไงก็ต้องเจาะไม่เจาะไม่ได้ถ้าเจาะ
ไอ้นั่นจะถือถ้าจะเจาะต้องรีบเจาะตอนนี้ถ้าถ้าเจาะทีหลังก็เจาะได้มันมันเจาะได้เหมือนกันแต่ทีนี้ว่ามันจะไม่มีไม่มีทับหลัง
ได้ มันจะเสียเวลา มันจะเสียเวลาพี่ด้วย ไอ เดี๋ยวเดี๋ยวผมถามมันก่อน
นั่นแหละเดี๋ยววันนั้นนะผมก็บอกว่าเมื่อวานว่าผมเออเมื่อวานผมจะเริ่มก่อก็เลยก็เลยเริ่มก่อ
ครับ
เดี๋ยวไอ้ตัวนั้นก็ทำเองเลยวัดน่ะ เพราะว่าตัวนั้นจะไม่มีไม่มีโอกาสตั้งแล้ว เก้าสิบบาท ใช้บานประตูอ่ะเราจับเสียงเก้าสิบบาทไอ้ช่องห้องน้ำเนี่ย เดี๋ยวเขาจะจะทำเมโลมิเนียมเลื่อน ก็เอ็นเอ็นสิบเซนไง ก็ตัดย่อขามุกบเทเลยนั่นน่ะ หรือหรือขามุกบออกแล้วทำทับหลังใหม่ก็ทำเอ็นขึ้นเลยข้างละสิบเซนแล้วก็เททับหลังจบ ไม่ไม่มีวงกบ เดี๋ยวจับเสียงจับเสียงทำนี่ก็เดี๋ยวเอาไอ้โลมิเนียมมาแปะ บอกคิดได้ดีแล้วเดี๋ยวจะเอากระจกลายอะไรเดี๋ยวดูให้เอง
ครับ ครับ <laughs> ได้ได้ เออเออ แป๊บเดียวเนาะก่อนเมื่อวานนี่เองนั่นเนาะ
เอาเครื่องอะไรเลเซอร์ก็มีไหมเหรอ
มันมันไม่ได้ของผมมัน
ยิงกระจกไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้
อ้าวแล้ว
กระจกกระจกมันต้องพ่นทราย
ไอ้นู่นเขาพ่นทรายอยู่ทั้งหินทั้งอะไรเขาพ่นหมด
เอ่อพ่นทรายพ่นทรายแต่ถ้าเลเซอร์มันไม่ได้
อ่า
โอ้แต่ว่าโอ้เมื่อวานนี่ทำมันเดียวนะพี่เนาะก็เร็วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่ยังเดี๋ยววันนี้อีกวัน คนงานแค่นี้ก่อให้สองคนสามคนนะ
อ่ะแล้วที่เหลือ
ไอ้นั่นก็ติดงานปูกระเบื้อง
อ๋อ
ยังไม่เสร็จเลยมันเร่งอยู่
อ๋อ
มันติดงานปูกระเบื้องอยู่
สองคน
อ๋อ
ไอ้สองคนกลับมาไง
เราก็มา
อ๋อที่ว่าไอ้ คนหนึ่งอะเนาะ
บัตรหมด เดี๋ยวเดี๋ยวคนงานจะมาเพิ่มอยู่
ไปช่างสี่ห้าคนก็แป๊บเดียวของ
อืม
เดี๋ยวคนงานมาเพิ่ม
นี่เมื่อวานนี่นี่วันเดียวเนาะได้ขนาดนี้ถือว่าเยอะนะ
เดี๋ยว เมื่อวานผมก็ยุ่งๆหน่อยนี่ผมก็ไม่ได้มีเวลาดูแบบก็เลยบอกสั่งสั่งให้ก่อก่อเออหลุดหลุดไปสองแผงเดี๋ยวตัดช่อง
นี่แหละมันจะจุกจิกนั่นแหละกั้นห้องนี่แหละ
ครับ
ถ้าโล่งๆมันแป๊บเดียว
ครับ
เดี๋ยวตรงนั้นต้องไปทำเอ็นเพราะแผงมันใหญ่
พอแล้วนะ
ก่อก่อทีเดียวมันยาวแผงนอกแผงนั้นหกเมตร ต้องได้ทำแผงเอ็น
นั่นก็ จะปีนป่ายเขาก็ไม่ค่อยไหวนะผู้ชายก่อ
เดี๋ยวก็
อืม
เดี๋ยวต้องไปตั้งเอ็นก่อนดีตั้งเอ็นแล้วก็ให้มิวก่อไปเลยแผงนู่นก่อยันนู่นน่ะหลังคานู่นน่ะทำทับหลัง ข้างบนทำทับหลังนู่นทีนึง ข้างบนนู้นจะทำหรือเปล่าเลยเดี๋ยวดูก่อน
พวกนี้มันทึบหมดอยู่แล้วเนาะทึบทึบมาถึงนี่แต่ก็จะมาเปิดช่องหน้าต่างตรงนี้แค่นั้นเอง แล้วก็ ตรงนี้โป่ง หน้าต่างของหลานนี่มันประมาณเท่าไหร่พี่หกสิบเหรอ
แล้วแต่จะจะเอากี่บานแค่นั้นเองจะเอาบานเลื่อนหรือบานบานหัก
หก เอ่อ
จะจะเอาบานในแบบแบบที่บ้านจะเอาแบบไหน
ผมผมว่า ผมว่าเอาบานบานผักดีกว่า
ผักผักผักเอียงข้างนะ
ครับครับผักผักตรงไหนก็ได้ผักนี้ก็ได้ผักนี้ก็ได้
จะจะเอากี่บาน จะจะเอาบานเดียวหรือว่าสองบาน แล้วแต่ว่า
อันนี้เอาเอาหกสิบก็พอละมั่งตรงเนี้ย
แล้วแต่ว่าหกสิบมันมีหกสิบแปดสิบมันได้ถึงแปดสิบ
โอ้มันใหญ่ไป
เจ็ดสิบเอ่อหกสิบอ่าบานบานหกสิบ
เอาหกสิบก็พอพี่ถ้า เออถ้าแปดสิบแปดสิบมันมันใหญ่ไปมันจะเป็นประตู
เดี๋ยว ไอ ไอไอตัวนั้นมันมันเป็นบานห้าสิบเองนะบานกระทุ้งเล็กๆนะไม่ใช่บานหกสิบนะ
เนาะ เออก็ไม่เป็นไรแล้วก็เอา
ก็ก็ก็เท่ากับที่บ้านนั่นแหละ
ครับ
นั่นแหละบานบานที่เขาเขียนมาเท่ากับตัวนู้นแหละเท่ากับที่บ้านนี่แหละ นู่นแหละเท่ากับตัวนู้นเลย
อ๋อที่เราตรงนั้นนะ
อ่าเท่าเท่ากับบานบานครึ่งท่อนนะบานผักนั่นน่ะ
อ๋อ
นั่นน่ะบานนั้นน่ะเนี่ยช่องนั้น
อ๋อครับครับครับของของของหลานเอาหกสิบนะเอาใหญ่กว่านั้นหน่อยเนาะ
ถ้าใหญ่กันนะมันมันไอไอผมผมก็ต้องทำไปนะไปเจ็ดสิบก็ดิทำช่องเหนือปูนไปเจ็ดสิบ
ไอ้นั่น อ่า
แต่ของเขานี่บานบานเขาเหลือห้าสิบ
อ๋อของเราก็เอาหกสิบก็ได้
อ่าหกหกสิบเอาเอาบานหกสิบอ่าได้หกสิบจะได้จะได้เปิดช่องใหญ่หน่อย
อ่า ครับหกหกหกสิบ เอ่อมันจะได้ช่องใหญ่ไปในเวลาเขาเปิดอากาศตรงเนี้ยส่วนส่วน
อ่า เพราะถ้าบานหกสิบผมผมต้องทำให้เจ็ดสิบไง
อ๋อครับครับ
ขอบขอบมันมาห้าเซน ถ้าบานหกสิบผมก็เปิดช่องมาเจ็ดสิบ
ครับครับครับ
เออ เพราะตามแบบนั้นอันนั้นบานบานห้าสิบตามแบบเขาบานห้าสิบ
ส่วนตรงเนี้ย มันจะบานเดียวเหมือนกันใช่ไหมพี่
จะเอาบานเดียวหรือสองบานน่ะ
สองบานแต่เยอะไปไหม
ก็นั่นแหละบานเดียวก็ดีแล้วเพราะเปิดมากก็ร้อนทั้งเนี้ย
เพราะมันเพราะมันเพราะมันช่องเล็กเนาะ
เพราะมันเปิดบานเดียวลมก็เข้าอ่ะถ้าถ้าผลักก็ผลักมาทางนี้น่ะลมอ่ะ
อืมอืมอืม ครับ
ลมลมทางนี้มา
ใช่แล้วมันก็มันก็ ไม่ทึบเนาะ มันจะทึบไหมเพราะว่าห้องเขากั้นหมดเขาเขาปิดหมดแล้วนะ
ถ้าถ้าถ้าเปิดสองช่องนี้ไม่ทึบหรอกเพราะว่าแสงเข้านี่แสงแสงนี้เข้าไม่ทึบ ไม่ทึบ พอพอเตียงนอนมันเตียงนอนเขาอยู่นี่เตียงนอน
หกสิบก็ยาว
ก็ยาวยาวยาวต้องไม่ต้องเสมอนี่เลยทั้งนั้นไม่สวยเนี่ยเนี่ยสูงสูงนั่นเลย
ยาวเท่าไหร่พี่ยาวยาวเท่าไหร่พี่ อ๋อ
ต้องเอาสูงเท่ากับบานประตูห้องน้ำเลยหกห้องน้ำเลย
อ๋อครับ
ระดับระดับทั้งนั้นมันไม่ balance กัน
อืมก็โอเคอยู่
อ่าแต่ว่ายาวยาวอยู่ เพราะว่าห้องน้ำนี่บานห้องน้ำมันมันก็ไม่ปกติแล้วบานสองเมตรยี่สิบ ธรรมดาเขาสองเมตร อันนี้บานสองเมตรยี่สิบ
ที่จริง ที่จริงไม่รู้เขา เอ่อ คือแบบว่าไอ้คนไอ้คนออกแบบอาจจะแนะนำว่าเฮ้ยเอาใหญ่ๆไปเลยจะได้เข้าง่าย
โอ้
จริงผมถามมันมันบอกไม่ได้ถือเคสเลยหรอกที่แต่ว่าไอ้คนนั้นบอกว่าเฮ้ยไม่ใหญ่ไปเลยบ้านเราอะไรประมาณเนี้ยไอ้คนที่เขียนอ่ะนี่นี่มันก็เอาตามเขา
อ๋อ แม่ผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ลูกสาวผมเรียนสถาปัตย์ให้ให้ลูกสาวยุให้ลูกค้าใส่เยอะๆพ่อจะได้คิดตังค์เยอะๆหน่อย
<laughs>
พ่อจะได้คิดตังค์ไม่แพงหน่อย
เออทีนี้มันเลยบอกว่า บอกไม่ไม่ไม่เป็นไรบอกให้ลุงเขาทำสองร้อยก็ได้บอกไปสองร้อยไงเขาไปตั้งไปแล้วอ่ะ
ไปแล้ว
อืมมันแก้ไม่ได้แล้ว
ถ้า ถ้าถ้าสองร้อยได้ทีนี้ไม่ต้องได้ทำดอกดอกดอกเอ็นลงมาอีก
อืม
เก็บข้างบน
มันไม่ได้แล้วใช่ไหมล่ะพี่มันไปแล้ว
มันมันก็ได้อยู่ตอนนี้วงกบยังไม่ได้ตั้งไงถ้าจะเอาเอาเอาบานเอาบานสองเมตรก็ยังบอกก็ยังทันผมจะได้ดอกทับหลังลงมา อ่าพ่อผมผมยังไม่ได้สั่งบาน
เพราะว่ามันจะได้ง่ายกับพี่ด้วยใช่ไหมเพราะว่า
อ่าถ้าว่าถ้าเอาเอาบานสองเมตรแปดสิบสองเมตรนี่ผมจะได้เทเอ็นดอกแบบนี้อย่างอย่างบานประตูห้องนอนเนี่ยจะเอาแค่ไหนเนี่ยนี่จะเอาสองเมตรยี่สิบ
ก็เอาสองเมตรก็ได้สองเมตรเลยก็ได้ถ้าพี่แก้ทันน่ะ
เออก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวต้อง ต้องให้เขามาคุยก่อนถ้างั้นผมผมจะได้ดอกผมยังดอกทันอยู่
เพราะ พอผมถามมันแล้ววันนั้นบอกอุ้ยไอ้แป๊บทำไมบานประตูใหญ่เบ้อเร่อเลย
เนี่ย เนี่ยสูงสูงสองเมตรยี่สิบอ่ะ
เขาเลยบอกว่าพ่อผมไม่ได้ผมไม่ได้ถือผมไม่ได้ถือเลยนะแบบว่า
คิดว่าเออถ้าว่าถ้างั้นเดี๋ยวผม ตอนนี้ผมยังไม่ได้สั่งบานยังไม่มีเวลาผมก็จะเก็บตัวนั้นเสร็จผมจะได้ไปสั่งบานไงถ้าถ้าสั่ง
อ่า พี่ drop เลยพี่ drop เลยนะเอาสองเอาเพราะมันใหญ่เกิน
อย่างเออก็น่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขามาเออให้เขามาคุย
มัน
เออ
แล้วก็เจ้าของก็ตัว
มันใหญ่เกิน
เออ
เตี้ยๆทำไมเอาสูง
เออมันคือแบบว่าไอ้คนเขียนแบบเนี่ยแบบว่าอุ้ยบ้านเราเอาใหญ่ๆไปเลยจะได้ไปสบายไม่ต้องเดินเข้าเดินออก
มันมันเดี๋ยว
บอกสองเมตรยี่สิบไม่ใช่น้อยๆคนแปดศอกเข้าได้เลยนะ
มี
เกินไป
เออ
มันเวอร์ไป
เออแต่ทีนี้ไอ้เขาก็ไปเชื่อ
ธรรมดา ธรรมดา
สองเมตรมันก็สวยแล้วนะ
ใช่
ธรรมดาไอ้มาตรฐานบานบานประตูเขาก็
สองเมตรต่อเมตรห้าเซน
บานบานประตูมาตรฐานจริงๆมันก็แปดสิบก็บานห้องนอน นอกจากเจ้าของบ้านเขาต้องการเมตรหนึ่ง บานประตูอ่ะ
อันนี้มันเท่าไหร่พี่
อันนี้บานประตูแปดสิบ
เออก็พอแล้วแปดสิบสองเมตรพอพี่
แปดสิบสองเมตร
พี่ปรับเลย
แต่มัน
อ่าก็ไม่รู้เออก็
มันสูงเวอร์ใช่ไหม
มันมันไม่เพราะว่ามันไม่สวยอ่ะมันใหญ่เกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องบอกเขาก่อนไง ต้องบอกต้องคุยกับเจ้าของบ้านเขาก่อนเนี่ยตามแบบเขามามาแบบนี้ผมก็ต้องตามตามแบบอ่ะเนี่ยเพราะไอ้พวกนี้ผมไม่ได้เปลี่ยนแปลงนี่บานประตูหน้าต่างอ่ะผมก็ทำเหมือนเดิมอ่ะ
อ่า อืมอืมทำทำตามแบบแล้วพี่แต่ว่าประตูเนี่ยเราลดได้
เออ ก็นั่นก็ถ้าจะลดก็ต้องบอกก่อนเออลด
ผม ผม ผมคุยกับมันแล้ว
เจ้าของก็ตัวเตี้ยเตี้ยเราทำไมเอาสูงจัง
เออ <laughs> มันไปเชื่อคนออกแบบไงคนออกแบบบอกเฮ้ยแบบบ้านเราเอาแบบลง
ส่วนมากน้อยจะเอาสูงขนาดเนี้ย
ไม่มีหรอก
ขนาดป้าคุณนายยัง สองเมตรเลย
โอ้ยมันใหญ่เกิน
บ้านเรือพงทิพย์ระดับเศรษฐีระดับแทบระดับเป็นหนึ่ง
มันใหญ่เกิน
แพพงทิพย์อะแพพงทิพย์เขายังแค่สองเมตรเลย
อืม <laughs> เอาสองเมตรก็พอพี่คน
เออบอก แพพงทิพย์ผมก็ไม่ได้อยู่ช่าง ระดับเขามี มีเรือมีแพที่ปัตตานีนะมีไอ้น้ำมันพืชเขาก็ทำลงทางมันน้ำมันพืชในแพพงทิพย์อะผมก็ทำเขา
มันมันมันนี่จะเกือบปิดหมดไหมเนี่ย
ก็ก็ยังมันก็เกือบเกือบไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะก่อข้างหน้านี่นะถ้าจะลดเดี๋ยวไม่ยากหรอก
ลดเลยพี่ลดเลย
ถ้าถ้าจะลดช่องนะเดี๋ยวผมจะได้เอาวงกบมาตั้ง
เพราะว่าถ้าลดถ้าลดลงปุ๊บพี่ก็ลดตัวนี้ให้หน่อยนะหน้าต่าง เพราะว่าถ้าเราลดลงปุ๊บไอตัวทับหลังก็จะลดลงใช่ไหม
ก็ก็มัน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 ก็ได้ลดลงอ่ะหลังหลังก็ต้องได้เท่ากันอ่ะ
ครับเพราะว่าไม่งั้นหน้าต่างมันจะเหลือสั้น
นะมันมันมันก็จะไม่ balance ไม่ balance กันถ้าเกิดงานบิวงานอะไรงานบิวงานเฟอร์นิเจอร์เข้ามามันตีมันมันมันไม่
ครับ
balance กัน
ครับครับ
อ่าถ้าลดตัวนั้นต้องได้ลดตรงในหลังหน้าต่างลงอีก
ครับครับ ลดเลยพี่ลดเลย
เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันมันบังคับอยู่
อืมลดเลยพี่
อ่า
ลดสองเมตรพอ
ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามา
ไอ้ไอ้ไอ้นี่ไม่ยากวัด ถ้างั้นมึง ก็ก่อห้าก้อนเอ้ยสิบก้อน ไม่ไม่ต้องก่อขึ้นไปสูง ถ้าเขาบอกรถอ่ะอ่าเดี๋ยวดีไม่ดีเดี๋ยวเราเอาวงกบมาตั้งเลย ถ้างั้นผมไปแค่ครึ่งเดียวผมเอาวงกบมาใส่เลยวงกบมาตรฐานอ่ะ
อืม
อ่าวงกบมาเนื้อแข็งผมเอามาใส่ตั้งได้เลยเก็บเก็บสีทำสี
อ่าใช่ใช่ ครับครับ
เพราะว่าบานนี่มันมันเป็นบานพิเศษไงผมผมเลยไม่มีวงกบตั้งผมเลยบล็อกนี้ไปก่อนที่จะเอาวงกบมายัดใส่ที่หลังทีกันทีหลัง
อ๋อ
เนี่ยทำเผื่อไว้
งั้น เดี๋ยวเดี๋ยวมันไปส่งลูกมาเดี๋ยวผมพามาอีกทีหนึ่งนะพี่นะ
อ่านั่นแหละให้เขามาคุยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมจะทำไอ้นั่นเก็บสีบ้าง
ครับ ได้ครับพี่
เดี๋ยวผมจะทำติดถึงกลางจะมุงหลังคาหลังนั้นก่อน